สวัสดีค่ะ ทริปนี้นะคะไปกับปุณวันนี้นะคะ เราก็จะพาไปนี่เลยภูเก็ตค่ะนำทีมโดยเบนซ์พระประแดงนะคะ แล้วก็มีเบิร์ดเลียบด่วนนะคะ ก็ไปเหมือนเดิมค่ะคบกันแค่นี้ก็ไปแค่นี้เนาะวันนี้นะคะเราก็จะได้โรงแรมที่สวยและ exclusive มากๆค่ะ เป็น private สุดๆ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้คือกำลังงงว่าร้านวันจันทร์อยู่ไหน ร้านวันจันทร์อยู่ไหน จะบอกว่าให้ข้ามหรือไม่ข้าม
ไม่รู้
คิดว่าใช่คิดว่าใช่
วันนี้เราจะรอดไหมประเด็น ไปไหนกันคะวันนี้ วันนี้แต่งตัวไปไหนอะไปเกาหลีเหรอ
เกาหลีหนาวขนาดนี้ไม่ได้นะ ตอนนี้ตุลาแล้วใบไม้เปลี่ยนสีแล้วจ้ะแม่
เอาเหรอไปไม่เป็นสีแล้วเหรอ นี่แต่งตัวเต็มไปไหนเหรอ
ภูเก็ต
ดูรองเท้าซะก่อน รองเท้าที่ไปโดนมา โดนค่าภาษี10,000 บาทเลยเหรอ
ใช่ค่ะ จ่ายไปเนาะประเทศไทยเราช่วยรัฐ
วันนี้บินสายการบินไทยนะคะ ไทยสมายภูเก็ต ไม่ได้สนับสนุนเราหรอกค่ะ แต่ว่าเราโทรจองตั๋วไปเอง
พูดเพื่อ
<laughs> ทริปหน้าต่อไปก็การบินไทยสนับสนุนพวกเราไง
อ๋อ อ๋อให้พวกเราไปเที่ยวฟรี
ให้พวกเราไปเที่ยวฟรี เออ ปาต้องโก การบินไทย ที่เขาบอกว่าดังอยู่ตอนนี้
เขาดังมากจริงๆอันนี้คือมีคนต้องต่อแถวกินนะแกมันขึ้นชื่อแล้วมันอร่อยมากอร่อยมากซอสมันม่วง
โอ้ดูดิเหมือนกับสีเล็บเลย มันม่วง
เผือกเผือก
เผือกอะไรละมันม่วง
เขาเรียกมันม่วง
เราอะเผือก
ชิมก่อนนะ อันนี้ของเบนอันนี้ของเขาของเรา เขาบอกอร่อยเลยเหรอ เพราะอะไรอ่ะ เขาต้องต่อคิวขนาดนั้น
ใช่เขาต้องต่อคิวเลยอะแกคือถ้าแกไปสายคือแกจะอดกินอ่ะเป็นไง
อร่อยอ่ะ อร่อยนะ
นี่ถ้าไม่ได้ขึ้นไทยสมายก็คือแกจะไม่ได้กินนะเว้ย
เอาเหรอ
เออสวยแล้วเหรอเนี่ย
อร่อยอยู่นะ
มาต้องโกะ confirm ว่าความอร่อยที่แท้ true มีจริง
ไม่ต้องต่อคิวเลย
คือแทนที่เราจะต้องนอนใช่ป่ะฉันจะไม่นอนเพราะฉันจะกินอันนี้เพราะฉันไม่ได้ต่อแถวกินเลย คือมันอยู่ใกล้ๆกับสีลมไง ดีจังเลย
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในตัวเมืองของภูเก็ตแล้วนะคะวันนี้นะคะคุณเบนเขาก็จะแนะนำร้านอาหารเป็นร้านวันจันทร์
มื้อเที่ยงของเราคือร้านวันจันทร์
นี่เราเปลี่ยนชุดแล้วนะ มาเป็นชุดธีมลายดอก อันนี้มีกล้วยมีส้มอันนี้ดอกไม้สวยไหมล่ะ
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล ไม่ใช่จ้ะแม่
อันนี้นะคะก็จะเป็นคาเฟ่ที่คาเฟ่ชิคๆในตัวเมืองภูเก็ตนะคะเดี๋ยวเราจะไป
ชิคยังไงคะคุณแม่
chic chic cool cool เดี๋ยวเราไปดู
แม่เขาเลิกใช้แล้วครับเนี่ย
เอาเหรอเขาไม่เลิกเอาแล้วเขาใช้อะไรอ่ะ
ไม่บอก คุณแม่ตกยุคนะ
เอา เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้คือกำลังงงว่าร้านวันจันทร์อยู่ไหนร้านวันจันทร์อยู่ไหนจะบอกว่าให้ข้ามหรือไม่ข้าม
ไม่รู้
คิดว่าใช่คิดว่าใช่ นี่เลยค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านวันอะไรนะวันอังคารวันอะไรนะวันอังคาร
วันจันทร์ค่ะแม่
เราอยู่ร้านวันจันทร์แล้วนะคะมาถึงเมืองภูเก็ตแล้วเขาบอกว่าร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะที่ควรจะมากินใช่ไหมคุณเบน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าวันนี้คุณเบนแนะนำมาอันดับแรกของเราอันนี้เลยค่ะเส้นหมี่ค่ะเป็นเส้นหมี่ อันนี้คือปูใส่ใบชะพูแหมไม่ช่วยเลยนะ
ปูใบชะพู
แกงเนื้อปูใบชะพูอันนี้นะคะใบเหลียงผัดไข่ใบเหลียงนี่หายากมากเลยนะและนี่คือคอหมูย่างของคุณเบิร์ตเขาซึ่งไม่เกี่ยวกับอาหารใต้เลยสั่งมามั่วๆถ้างั้นเราไปเริ่มกินกันเลยค่ะและเดี๋ยวพอเสร็จจากตรงนี้นะคะเราก็จะไปถ่ายรูปในเมืองก่อนเราก็จะไปเจอกันที่โรงแรมค่ะที่สวยมากๆจะสวยมากขนาดไหนต้องไปดูเพราะว่าเป็นพูลวิลล่าวิวแบบวิว top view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  หาอะไรที่ไหนยากมากบอกเลยโอเคเดี๋ยวไปกินก่อนนะคะทุกคน
ตอนนี้ก็กำลังจะไป
โรงแรม
ชื่อว่า
Crest Resort
and Pool Villa เราจะได้ห้องอะไรนะ
เราจะได้ห้อง Premium Pool Villa
คือจริงอ่ะ
วันนี้เราต้องขอบคุณแคนนอนใช่ไหมคะคนนี้เลย
ใช่ค่ะ Canon ค่ะ
ขอบคุณแคนนอน
ไม่ใช่เจ้าของนะคะเป็นเซลล์
G7X Mark III
เป็นเซลล์
อุ้ย แรงอะวันนี้เขาบอกว่าเราโชคดีมาก เป็นวันที่มีแดด เพราะทุกวันอะก็คือไม่มีแดดเลยเพราะตอนนี้เรามาตอนที่มันมีพายุ3ลูกติดๆจ้ะแต่ตอนนี้ก็ฟ้าครึมๆนะ
เดี่ยวเหมือนกัน
ตอนเย็นก็ไม่รู้ว่ายังไงนะจ๊ะ อุ้ยฉันน่าจะเป็นลมหรือเปล่า
เออ ข้าพูด
มุกนี้คือ
ใช้เซรั่มสิคะ
เราใช้เซรั่มสิคะเซรั่มอยู่ไหนชานมไข่มุกก่อน ตอนนี้เรามีสินค้านำเสนอค่ะ ชานมไข่มุกชานม
เออ
ตรงนี้มีหลายผลิตภัณฑ์อยากจะขายมาก กรุณาช่วยอุดหนุนกันด้วยนะคะ
ครั้งแรกของคุณเบิร์ตที่มาภูเก็ตเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากคุณเบน
จริงเหรอ ชวนพวกเราไปเที่ยวได้นะจริงๆเดี๋ยวพวกเราจะ walk ให้
อืม
เราเป็นพวกเรียกแขก
เดี๋ยวเราจะไปทะเลาะเบาะแว้งกันก่อนนะว่าเราจะถึงโรงแรมกี่โมง
ไฟแดงไง เลี้ยวซ้ายเมื่อปลอดภัย
เพราะเราเช็คอินตอนบ่าย 3
อ่ะ
เราจะถึงโรงแรมประมาณ
โรงแรม
3:30
อีก 24 นาทีเราถึงโรงแรมค่ะ
โอเค โอเคโอเค
จริงเหรอ
yes
yes ไป go go
เอ้าหมออ
อ้าวเหรอ
วันนี้เราจะรอดไหมประเด็น ค่ะวันนี้มากับฝนเลยค่ะ
ตอนที่มาก็คือแดดเปรี้ยงๆนะ
เดี๋ยวเราตีปิว
เอาเร็วค่ะเร็วค่ะ
ขึ้นค่ะขึ้นค่ะ
เอาแล้วค่ะแล้วค่ะ
อ่ะไปค่ะ
ไปค่ะ
ไปเลยค่ะ
เมื่อก่อนนะตอนที่เรียนโรงเรียนที่นครนะคะก็จะขึ้นรถอย่างเงี้ยกลับบ้านจำได้เลยว่าคนละเท่าไหร่นะ14 บาทอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยนี่ทางชันมากกว่าปกติกว่าเมื่อก่อนนะ
หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่
ฉันว่าแล้วว่าทำไมเขาไม่เอากระเป๋าเราไว้ตรงนี้
เออ
เพราะว่าอะไรเพราะทางมัน
ไม่ใช่รถกอล์ฟแน่นอนถ้าอย่างเงี้ยรถกอล์ฟไม่ไหว
มันอยู่เป็นพูลวิลล่าไงวันนี้ที่เราจะมาพัก
อ๋อ
อ๋อ
กันอะไรทั้งหมดก็เลยมันต้องแบบอย่างนี้
เขาก็เลย อันนี้เป็นล็อบบี้ เช็คอินเนาะปะ
สวัสดีค่ะสโนค่ะ
สวัสดี
คุณสโนว์
อ๋อ
สโนเป็น PR ของที่โรงแรมนะคะ
อืมมีอะไรติดต่อคุณสโนว์เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปค่ะ
นี่นะคะก็เป็นเจ้าของโรงแรมพี่ก๊อฟนะคะ วันนี้มาต้อนรับเองเลยค่ะ ขอบคุณมากมาก
สวัสดี
ไปเราไปดูห้องกันดีกว่าค่ะ
วันนี้เรามาพักที่นี่เลยค่ะ Crest Resort and Pool Villa เลิศควรมา
ห้องนี้เลยใบหวยงวดหน้าออกแน่215เป็นว่านะจริงๆห้องแบบนี้ต้องเป็นฮันนีมูนป่ะมากกับ เพื่อน3 คนคืออะไรอ่ะ
มากับเพื่อนไม่ได้เหรอ
มากับเพื่อน3 คนอ่ะคือมัน
Welcome คุณเบน to Crest นี่คืออ่างเรา การอาบน้ำก็จะมีทีวีให้ดูด้วยจ้ะ สามารถหมุนได้ ถ้าใครอยากทำงานทำงานได้ มองวิวทะเลได้
เหนือสิ่งอื่นใด
คือที่
ห้องน้ำ แล้วคือมากับเพื่อน3 คนตอนจะอาบน้ำเราต้องให้เพื่อนออกไปก่อนนะตอนเนี้ย
ไปดูข้างนอกไปดูข้างนอก
อ๋อโอเคโอเค
อันนั้นก็เดี๋ยวเราจะหาวิธีปิดอะไรกันก็ว่าไปมาข้างนอก
โอเคโอเค
เขามีข้อห้ามนะแกมีข้อห้าม
ห้ามว่ายน้ำ ไม่ใช่
ทางโรงแรมนะคะเขาจะให้เป็นเบรคฟาสต์ลอยน้ำแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเอารูปบรรยากาศมาให้ดูกันนะคะแต่ตอนนี้เราขอไปดื่มด่ำ กับวิวทะเล สนับสนุนโดย
คริส
เครสค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะและเดี๋ยวเราจะเอาบรรยากาศรอบๆมาให้ดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ เช้าวันสดใสของเบนนะคะ วันนี้เบนอยากจะแนะนำนี่เลยค่ะ นี่ ชานมแลบนะคะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่รักสุขภาพนะคะ ชานมผสมหญ้าหวานนะคะ อร่อยมากๆ แล้วก็หุ่นสวยหุ่นดีด้วยค่ะ นี่เลย ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นข้าวยำปักใต้นะคะ วิธีการกินนะคะ
ข้าวทำไมเป็นสีนี้อะคะ
น่าจะใส่ดอกอัญชัน
ใบตอง
แล้วก็จะใส่ผักตามใจชอบเลยว่าเราอยากได้แบบไหน
แต่ปกติก็ใส่ครบใช่ไหม
ใส่ครบหมดเลยค่ะเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูหมดเขาจะต้องมีกุ้งแห้งป่นด้วย
สีสวยมากอะ
ใช่ เป็นข้าวยำปักใต้นะคะ
อันนี้อะไรคะ
น้ำบูดูค่ะ อันนี้แหละทีเด็ดของข้าวยำปักใต้นะ
ต้องใส่ถูกไหม
ต้องใส่น้ำบูดูเข้าไปในนี้นะคะ
ทานแค่นี้ไม่ได้
ทานแค่นี้ไม่ได้ นี่เราต้องใส่ราดไปเลยค่ะ นี่ อันนี้นะคะ แล้วก็คลุกรวมกันก็เรียกว่าข้าวยำค่ะ
อ๋อ
นี่ข้าวยำปักใต้ค่ะ เย้ทริปนี้นะคะ ก็จบลงแล้วทริปภูเก็ตของพวกเรานะคะ3คนนะคะ ไปกับปุณนะคะเบนซ์เบิร์ดและเบนซ์และเบิร์ดและเบิร์ดและเบนซ์ <laughs> ก็ขอขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนี่เลยค่ะ โรงแรม Crest Resort and Pool Villa
ให้ที่พักสวยๆกับเราทั้ง3 คนนะคะ
ใช่
แล้วก็ขอบคุณพี่ก๊อกด้วยแฟนของพี่ก๊อกด้วยน้องกี้
พี่ดูแลดีมากครอบครัวนี้ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ดูแลดีมาก น่ารักมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทริปหน้าเราจะไปไหนนะคะ ยังไงก็ติดตามเรา3คนได้เลยนะคะ ไปกับคุณค่ะ ช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยค่ะ
อ่า ไปกับคุณค่ะ
เย้